ห้าศูนย์ห้าแม่ซื้อ
ครับ
ร้อยคูณร้อย
ก็ดีเลยคุณแม่
มาจะใส่ก่อน
มาแต่หาพออุดมแล้วบอกศูนย์หาคือกันของเราก็แตกเกือบแตกสามโตแล้วให้เก้าศูนย์หา
บ่
ถ้าแม่นปีนลงมาก็แตกสามโตคุณแม่
โอ้เราไล่มาใส่หัน
ฮะ
เก้าศูนย์ห้า
กะเลขเล่าแหล้วเลขเล่าฝันกับเลขคิดคำนวณ
เลขฝันครับ
โอ้เอามาใส่กันในเรื่องได้คิดคำนวณก็ได้
อะไรกับ
หัวหน้า
อ๋อเดี๋ยวแม่ถามเดี๋ยวสิบอกดอกว่าตัวใดไม่ได้อันนั้นมา
กันนั่นแหละ
จ้าเห็ดกะไข่คนก่อน โอ้บอกค่ะตามเฮ็ดเนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
จ้า
โอ้บ้านใกล้กันสำบายเลย
เห็นรถเต็มหนึ่ง
พี่มานั่งพี่
บ้านไม่รีรถหลายแท้นี่ว่ะ
บุญท่านนั่งพี่เอาแว่นตาให้เขาเขาไปใส่
แน่ลืมว่าว่าสิมาเอาแว่นตาลืมเลย
ใส่ ใส่ใส่แว่นตาเจ้าเลย
ใส่ได้บ่
ใส่ได้ตัวเสกเลข้
โอ จ้ะ
นี่แม่เป่า
เอาคือสายตาซ้ำกันกับหนู
จักเดียว
บ่
เสกเลขดีๆอยู่เด้อนั่งชัดเจนอืมแม่นใส่ได้
ใส่ได้อยู่เนาะ
โอ้ใส่เดียวกันบ่แว่นตาเนี่ย
ค่ะ
โอ้ใส่แว่นตามาคือแบบบัดเนี่ยคืออาซอใช่เนาะ
แต่ว่ามันจะเอียงเอียงเอียงจะหน่อยขามันงอ
อืม
หาศูนย์เขาเต็มเต็มๆเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้ซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
นี่
แมน
โอ้บ่ได้
แต่ว่านี่ตัวหนูซื้อตัวนี้อันตัวนี้นั่นเท่าไหร่นี่ห้าสิบบาท
ก็นั่นตัวนี้
<laughs> ห้าสิบบาทใส่เบิ่งกันเด้อ
เฉียบสายตา
อยู่แจ้งอยู่เด้ล่ะ
มันก็แจ้งทั้งสองอันนั่นล่ะก็เลยซื้อติดรถไว้ ก็เลยบ่ได้ยูเทิร์นกลับมา
แม่น
เออ
มันสิลืมเอาเมื่อ
เอาไว้ก็ไว้ใส่รถนั่นแหล้วยามลืมมันก็จังสิบ่ได้อันนั้น
พี่มานั่งพี่แม่บุญท่าน
โอ้ฝนกระตกครับครับ
อืม โอ้ พี่น้อง
ศาสตร์อัน
อ่ะดีใจ
หาย
โอ้ย
นำเด้อผู้ใดถึกเลขกันเนาะแม่เนาะอเมลี่เลย
บรรยากาศฝนตกก่อน
อืมเพิ่นเพิ่นก็โทรมาอยู่บอกไปอยู่
ครับ
ค่ะ
บอกอัน
กะเฮาก็มีหน้าที่คือทายแล้วก็เอาเบอร์โทรลง
ค่ะ
คันเขาถือก็จังเอาเลขที่บัญชีให้เขา
ค่ะค่ะ
จ้าแม่อะ
ผู้ใดเนาะโชคดีกับแม่แน่เนาะ
เนาะไผบุนี่เนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ฝันกับฝันแม่นอีหลีนี่พี่น้อง
นี่มานอนอยู่นี่แล้ว
โอ
นอนในบ้านนั่งนี่บ่ครับ
้
อืมนอนอยู่บ้านหลังนี้
บ้านเด็กที่เท่าใดทำมาแม่นแท้
บ้าน บ้านเลขที่สามสี่
ครับ
ค่ะ
กับกับเก้าศูนย์นั่งมันทับเก้าศูนย์งวดเก้าศูนย์แม่กับฝันบ้าน
อื ม
มาขายมาปิ้งไก่ปิ้งไปปิ้งมาอยู่ใต้นี่ล่ะ
อยู่เฮือนหลังนี้
อยู่เฮือนหลังนี้ล่ะ
ครับ โอ้
จ้าแม่
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มากับถือกันนั่นตัว
FC หายไปหลายงวดแล้วได้ของอี
ครับ
โอ้
แม่สั่นกับบ่ว่าแม่ต้องให้ต้องงวดเดี๋ยวเขาลืม
เนาะ โอ้ยมันก็บ่งจักเลขแล้วเนาะจัก
มัน ก็บ่แม่นที่แรกว่าเลขพวกเขาอ่าเอาอยู่บ่นะวันนี้เขาห่างไปดนเนาะ
แม่นผู้ละคนก็ติดต่อแม่นมาอยู่เด้
FC เฮา เอากะกันนั่นล่ะคันผู้ใดเขาได้เบิ่งเขาเจ้าก็สิโทรมาหาเฮาแม่
เพิ่นก็โทรมาหาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
อืมก็ FC
ครับ
เพิ่นสิโทรมาหาเฮาอยู่บ่บุนี่เนาะ
โทรมาหาอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็เบอร์โทรลงผู้ใดถือ
เอาผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็ทักทายเมลี่มาเด้อมาให้กำลังใจเมลี่นำแน่
ค่ะแม่นอยู่เที่ยวหน้าเที่ยวรุ่นก็สิได้บอกอีกคือเก่าหาฝันอีก
ครับ ครับ หาฟันดีก็ได้บอกแบ่งปันให้เขาเนาะแม่เนาะ
เพิ่นบ่ยากดอก เขาเจ้าก็สิจอบอยู่ตอนนี้ จอบว่างวดนี้ก็ได้
แต่ว่ารออ้อมเอี่ยมเพิ่นทักทายแม่อยู่เด้
บอกครับ
ว่าเห็นแม่ดี เห็นป้าดี
ครับ ครับ
มื้อคืนเขาเจ้ามางานศพแม่นบ่
อืม แม่นบ่
แม่ก็ไปงานศพคือกัน
นี่ล่ะคันผู้ใดอั่น
งานศพมันคนหลาย
ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็คันโชคดีก็ใจดีเอาเบอร์โทรอีแม่นี่ล่ะไว้
เพิ่นถามอยู่ว่าแม่เพิ่นถามอยู่ว่าอะไรเด็กตัวไหนเพิ่นถามอยู่บ่
ถามตัวใดเลขตัวใด
บ่ครับ
บอกเขาบ่
บอก5005แม่ลงคลิปเลยอีหล่าว่าซั่น
ครับ ครับ
ป๊า
โอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่ว่าซั่นซื้อเลยอีหล่าซื้อเลยอีห
ด
โอ้
ล่า
แม่บอกเขาซื้อบ่
FC หลายอยู่
บอกให้ซื้อจักเขาสิซื้อบ่ซื้อ
นั่นเห็นบ่ล่ะเราก็บ่รู้เนาะแม่ว่าเขาสิซื้อบ่ซื้อเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าทางไกลนี่เขาสิซื้ออยู่เดะ
เขาว่าจั่งใดเขาทางไกลเขาโทรมาบ่
ทางไกลเขาก็ว่า อันซื้อได้หลายๆเด้อนาง
จ้ะ
เลขอัน5005แม่บ่มีเงินซื้อเพียแม่แน่ให้แม่ใช้นำแน่
ครับ ครับ
อ๋อ
พอได้กินได้ทานแน่แม่ก็เว้าไปจั่งซี้เนาะ
อ๋อเราก็ธรรมดาล่ะเราบอกก็ครอบเราบอกคนนำเราก็อยากให้เขาเฮ็ดบุญนำ
อืมธรรมดา อืม
ก็แม่นว่าคันเราสิเอาผู้เดียวเราก็บ่บอกแหล้วเนาะ
บ่แล้ว อืมก็ได้ทำบุญทำทานนี่บ่บ่เฮ็ดต้นดอกเงินเราก็ใส่บาตรองค์ละร้อย
ตาม
ครับ
สองร้อยไปกันส่ำทานตั่ว
แต่ว่าก็คือว่ามันเป็นจั่งซี้
อ่ะก็แสดงความดีใจกับคุณเมลี่นะครับคุณก็โชคดีเนาะแม่เนาะ
อืม ใช้หนี้เจ้ามือ3,500เหลืออยู่3,000 4,000นี่ล่ะ
เอาก็ยังใครอยู่เนาะ
ครับ
อืมใครก็บ่ถูกอยู่
แม่เนาะยังมีแนวเหลือเนาะ
ใครก็บ่ถูกอยู่เดะ
แต่ว่าก็เราก็ห่างไปโดนแล้ว FC จักเพิ่นนำเราบ่บ่นำเราเราก็ยังบ่รู้เนาะแม่เนาะจำบ่ได้แล้ว
นางหยังก็มานำ ผู้มานำกันแหม
โอ้แต่โดนโดนพู้นเจ๊ลังบ่
บ่มื้อบ้านก่อนนี่แหม
อ๋อมนทการโทรมาอยู่บ่
บ่ทันได้เห็นโทรมาเดะ
โอ้บ่ได้โทรดอก อันนั้นก็หน้าที่ถ่ายแม่
บ่
เขามีหน้าที่ถ่ายคือหนูแล้วก็เอาเบอร์โทรลง
โอ
คันโช้คคันหมานเขาเจ้าก็สิติดต่อมาหาแม่เอง
โอ้
คันโชคคันหมานเขาเจ้าก็สิเอาไอ้ให้แม่เอาเลขที่บัญชีลงเอาสินะ
อืม
ก็คือคันผู้ใดโชคดีก็โอนเข้าของแม่เลยสินะ
คนนั่นผู้นี้คนนั่นสระบุรี
ค่ะ
ทักมาหาแม่ป่ะครับ
งวด งวดก่อนนี่งวดก่อนงวดอัน14นั่นแหม
ครับ ครับ
เพิ่นก็โอนมาให้2,000เดะแต่ว่าสิ
จ้ะ
โอ
ถูกหลายปานใด้บุนี่
ครับก็ขอขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะคนใจดี
อืม โอนมา2,000ก็ให้
คนโชคดีมี
ก็
ปู่นั่น 1,000เนาะ
น้ำใจนะครับเอาความฝันของเฮานี่ล่ะแม่บัดนี้ครับ
เพิ่นบ่อันนั้น
ฝันดีดี
ปู่
บ่เป็นหยังแม่เอาเลขเรานี่ล่ะ
ฝันเอาก็ได้ เอาเลขเฮาเนาะนางเนาะ
ค่ะ คือว่ามันเป็นจั่งซี้
ครับ
อั่นซุมแอดมินก็มีหน้าที่ถ่ายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็สมมุติว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็คันโชคคันหมานก็ให้กำลังใจอีแม่เด้อพี่น้องอย่าลืมกันเนาะแม่เนาะ
ว่าไหม ค่ะ
ก็แอดมินก็
ใช้เลขแม่เขียนไว้แม่
เป็นสะพานบุญให้พี่น้องนะคะท่านผู้ชม
ปัดหน้าอยู่ โอ้ยดีใจบักครับเพราะว่าเลขอันออกหกศูนย์ห้า
ฮะ
บักล้นแม่ก็ได้โทรหานาง โทรติดอยู่แต่ว่าผากขอความ
อ๋อหนูอั่นหนูกำลังเฮ็ดคลิปอยู่
แม่นก็บ่จัก
หนูอั่นไลฟ์สดอยู่
ผากขอความ ผากขอความ
อั่นพี่น้องก็ถ้ารอแหล้วงวดนี้รึได้แล้วบ่
ได้จังได มันก็ออกนี่
เลขแล้วก็ออกมาทักทาย
ก็รอติดตามความฝันของแม่ลี่เนาะครับเนาะ
เอาเบอร์เขียนเบอร์โทร
ค่ะ
ครับ
อีแม่ลง
แม่เบอร์โทรแม่เบอร์เบอร์หยังครับ
เอาเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สามสี่สามหนึ่งห้าสามหนึ่งห้า
สาม
หนึ่งห้า
หนึ่ง ห้าแม่ลีนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเบอร์โทรของแม่ล
ไปจังได้มนทีการ
ถือว่าถือป้าไปห้อง
ฮะ
สองหกของสองหกไป
เป็นหยัง
อ่าผู้ใดโชคดีมี
อกหัก
ใกล้กันโอ้
น้ำใจนะครับก็โทษทักทายมา
ย
อยู่อยู่น้ำเมลี่เดี๋ยวนี้
หาแมรี่นะเด้อครับเด้อ
เอาว่าอ๋อไปเข้าที่ว่า
แม่ลีมันให้ความฝันของแมรี่
กำลังถ่ายคลิป
ศูนย์ห้าเข้าเต็มๆนะครับ
เออมันนี่แล้วกับปันแต่แน่นนะ
สำหรับงวดต่อไปนะครับก็ล่อความฝันของแมรี่เด้อครับเด้อ
อืม กำลังถ่าย
กลับไปต่อเลย
ผู้ใดโชค
คลิปอยู่
ตอนนี้
ดีมีโชคลาภก็ทักทายมาได้นะครับศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสองสองสามหนึ่งห้านะ
เดี๋ยว กำลังเฮ็ดคลิปอยู่เท่านี้ซะก่อน
โอเคโอเค
ครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทรของแม่ลีนะครับ
เด็กโทร
แต่แบบ FC ทักทายเนาะน้องแม่เนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นก็น่าจะมีโชคก็ดอกเพิ่นก็น่าจะ
น่าสิมีโชคอยู่ดอก
ครับ น่าจะมา
สาธุสาธุมีโชคตลอดในเด้อ
ครับ เพิ่นก็น่าจะมาทำบุญกับแม่อยู่ดอก
เอาแม่
ค่ะ
ใส่เอิกให้แน่เดี๋ยวหนูโซ่อันเบอร์โทรให้แม่
นี่บอก
แม่อะบ่ต้องจ้านั่นล่ะ เอาเบอร์โทรจะบังเอามือบังเบอร์โทรเออนั่นล่ะ
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสองสองสามหนึ่ง
เฮาก็คือว่าเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ
ห้านะครับเป็นเบอร์โทรของแม่ลี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เพิ่นโชคให้ให้ตัวเลขโชคลาภงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเต็มเต็มเด้เพิ่นเน้น0550ว่าสิเอาตัวนี้ล่ะนะคะ เพิ่นก็บอกแอดอยู่เพิ่นฝันดีคักบัดนี้เบอร์โทรแอดลงให้พี่น้องเด้อค่ะ อะผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็
หัวหน้าเอาอีก
เขียนเอา จดเอานะคะถ้าไผแบบว่าเบิ่งคลิปแล้วบ่คักใจโทรมาหาคุณแม่นะคะ หรือว่าโชคหมานโอ้โทรมาให้กำลังใจ ขอเลขที่บัญชีก็เอานำคุณแม่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะค่ะ
โทรมากกับค่อยให้แล้วแม่เนาะเลขที่บัญชี
ค่ะ
เพราะว่ามันโชว์หลายบ่ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่าแอดมินบ่สามารถเอาเลขที่บัญชีลงได้เด้อแม่เด้อมันผิดกฎของเพิ่นนะครับ
แม่นอยู่
ต้องให้เขาโทรเอา
แม่เข้าใจอยู่
เพราะว่าซุมหนูช่องใหญ่หนูก็ถูกปิดนะ
ครับ
มันก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ
มันผิดกฎของเพิ่นก็เลย
ค่ะ
กฎของ YouTube
ไม่สามารถเอาเลขที่บัญชีลงได้นะครับ
แต่งวดก่อนก็
นอกจากจะโทร
โทรมาถามอยู่ได้ถือบ่คุณแม่ ถือจังไหนเจ็ดสี่สี่เจ็ด
ครับ
อืม
แม่ก็ได้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเอพันว่าตำรวจมาจับนี่ถือเลขเนาะ
แม่นดีๆเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ได้แม่ว่า
ครับ
ฝันฝันว่าจั่งใดก็ตำรวจมาจับแม่นอีหลีเนาะ
พัน พัน
แม่นอีหลี
แม่นอีหลี
ครับ
พันสองเทียนี่พันอยู่เฮือนหลังนี่
ค่ะ ฝันว่าตำรวจมาจับเลขเขาเลยติแม่
ค่ะ
คันฝันจั่งซี้คือได้เงินติ
เลข คือได้เงินแม่สิเคยถือเลขอยู่เลยว่าสั่น
โอ้ค่ะงวดนี้มีเลขมักอยู่บ่แม่
ไปเงินสองเทื่อแล้วเนาะ
เงินสองเทีย
จังแกว่าตำรวจจับเนาะ
ค่ะ
แม่งวดนี้แม่อั่นได้มักตัวใดก่อนบ่เลขออกแล้วล่ะนี่ ว่ามีตัวมักในใจบ่ถ้าแม่นว่า
บ่ทันได้มักจักโต
บ่
รอความฟันมาแม่เนาะ
เลข รอความฝันก่อน
ครับ
อืม
เลขตัวเก่าซื้อแล้วมันก็เสียเงิน
เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง
ครับ
คือคุณแม่เพิ่นบ่แม่นเฮ็ดเลขสูตร ถ้าเลขสูตรมันสิได้เลย
แม่น
แต่ว่าอันนี้ส่วนมากมันสิเป็นเลขฝันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ FC รอติแม่
ให้ FC รอซะก่อน ให้ฝันซะก่อนหั้นฝันบ่
ค่ะ
มือแรกเนี่ยคุณแม่จะฟันฟันต่อหางเลขคุณแม่ว่า
ได้อำดอก
แม่นแม่น
ถ้าฝันว่าตำรวจมาจับนี่ได้เลย
ได้เลย ได้เงินเลยโอ้ยแต่มันงามเนาะเด็กนี่
เลขเข้าเลยอ่ะ ค่ะ อ่ะโซ
พิษหันเขาจ่ายครึ่งค่า
แม่นบ่
จ่ายครึ่งค่าเบิด
จ่ายเครื่องค่า
หัวได้คือกัน
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ พี่น้องเอาเลขเอาเลขเบอร์โทรของมารี่ไปนี่
ค่ะ
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสองสองสามหนึ่งห้าเนี่ยสามหนึ่งหาแล้วแม่เนาะ
ค่ะ สามหนึ่งห้า
ครับ
ค่ะป้าเด็กไหม
เอาเลขเบอร์โทร เอาหางเบอร์โทรได้บ่
เฮียสลายอีหลี
ครับ
ซื้อหลายๆใช่ใช่บ้านเพิ่นบ้านได้เครื่องค่าเด้
ครับ
อืม
คันว่าอยากซื้อหลายบัด
อืม ครับ
เนาะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อหลาย
ได้บ่ได้ซื้อหลาย
เลยบ่ได้หลาย
ซื้อหลายอยู่เล่นตัวละสองร้อยคูณสองร้อย
ครับ
ก็ถือว่าหลายเนาะแม่เนาะ
อืมเขาให้ครึ่งหนึ่งเขาให้ร้อยหนึ่ง
เหลือร้อยเดียว
คุณแม่คงจักกันไว้เนาะครับเนาะถ้าถ้าซื้อร้อยแค่สิเหลือห้าสิบ
ค่ะ แม่นอยู่แฮ่งสิบ่ได้อิหยังบ่ได้ใช้หนี้เจ้ามือซ้ำ
ครับ
เป็นหนี้เจ้ามือเด้นี่
เนาะ
เอ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.